สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนในรายวิชาภาษาไทยกันเช่นเคยเลย เนื้อหาที่เราเรียนวันนี้นะคะ จะอยู่ในหนังสือเรียนวรรณคดีลำนำเรื่องห้องสมุดป่านะคะ แต่ก่อนหน้าที่เราจะไปทำเรื่อง ห้องสมุดป่าเรามาทำในหน้าที่ 126 ก่อนนะคะ เด็กๆเปิดแบบฝึกหัดทักษะภาษาไปที่หน้า 126 ค่ะ เดี๋ยวเรามาทำพร้อมกันเลยนะคะ ข้อที่ 1 ค่ะ อ่านข้อความที่กำหนดให้แล้วเลือกเพียง 1 ข้อความ เขียนอธิบายพร้อมกับเชิญชวนโน้มน้าวใจให้ผู้อื่นเห็นด้วยและปฏิบัติตามค่ะ ซึ่งต้นไม้ต้นนี้นะคะ จะเป็นต้นไม้ที่ เตือนจิตได้นะคะ ต้นไม้เตือนจิตได้หากตั้งใจอ่านแล้วตรองนะคะ อ่านแล้วก็คิดนะคะอันนี้คือต้นไม้นะคะมาอ่านทีละบทความไปพร้อมๆกันเลยค่ะ รู้จักเตือนตัวเองดีกว่าคิดแต่จะโทษผู้อื่นจงอ่อนโยนแต่ไม่อ่อนไหว จงแข็งแรงแต่ไม่แข็งกระด้าง จิตใจจิตที่คิดจะให้ย่อมมีความสุขกว่าจิตที่คิดจะเอา ความสวยนั้นไม่คงที่แต่ความดีนั้นคงทน ไม่อยากเป็นคนงามก็อย่าวู่วามโมโหง่าย ถ้าอยากเป็นคนงามก็อย่าวู่วามโมโหง่ายนะคะ ถ้าทำตัวเห็นแก่ได้ก็อย่าได้หวังน้ำใจจากผู้อื่น จงคิดก่อนถาม จงตรองก่อนตอบ จงรอบคอบก่อนทำ คนไม่ถูกนินทาเลยไม่มีในโลก จะเห็นว่าต้นไม้ต้นนี้นะคะ มีสุภาษิตธรรมะเยอะแยะมากมาย เด็กๆเลือกมาเพียงหนึ่งข้อความค่ะ แล้วก็เขียนเชิญชวนให้คนอื่นเขาเห็นด้วยแล้วก็ปฏิบัติตามนะคะ ปฏิบัติตามกับสุภาษิตที่เราเลือกมานั่นเองมาดูตัวอย่างคุณครูเลือกนะคะ สุภาษิตนี้ก็คือจิตที่คิดจะให้ย่อมมีความสุขกว่าจิตที่คิดที่จะเอานะคะ ครูก็อธิบายไปว่า เชิญชวนโดยการบอกว่าเราควรจะให้ผู้อื่นก่อนโดยการให้ที่ไม่หวังผลตอบแทน หากเราคิดแบบนี้นี้มีไม่โทรด้วยนะคะ เราจะมีความสุข ส่วนการคิดที่จะเป็นฝ่ายรับหรือเอาอย่างเดียว ย่อมรู้สึกอยากได้ตลอดเวลา หากครั้งไหนไม่ได้ ครั้งมีไม่โทรนะคะ หากครั้งไหนไม่ได้จะทำให้ไม่มีความสุข เด็กๆลองเลือกมานะคะ1สุภาษิตแล้วก็เขียนลงไป แล้วก็เขียนเชิญชวนให้คนอื่นเขาอยากปฏิบัติตามนั่นเองนะคะ ไม่ยากเลยเนาะ ต่อไปนะคะ หน้าถัดไปค่ะ จะเป็นเนื้อหาในวรรณคดีลำนำเรื่องห้องสมุดป่า ใครที่ยังไม่ได้อ่านกลับไปอ่านก่อนนะคะ ส่วนใครที่อ่านแล้ว เรามาทำแผนภาพโครงเรื่องไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เรื่องห้องสมุดป่าค่ะ ตัวละครมีใครบ้างเอ่ย ในเรื่องหลักๆเลยก็จะเป็นครูน้ำผึ้งนะคะ มีพวกนักเรียนนะคะ เด็กๆเจ้าอาวาสนะคะ หลวงพ่อเป็นเจ้าอาวาสเนาะ มีดอกแก้ว มีปะการัง เป็นชื่อคนนะคะ จักจั่น นกกระรอกไก่ป่า แล้วก็พระภิกษุค่ะ เหตุการณ์ที่1 ครูน้ำผึ้งพานักเรียนไปเข้าค่ายอบรมธรรมะที่วัดป่านอกเมือง เหตุการณ์ที่ 2 นักเรียนนั่งรอที่ศาลาขณะที่ครูไปพบหลวงพ่อ ดอกแก้ว ปะการัง และเพื่อนๆ อ่านป้ายข้อความที่ติดอยู่ตามต้นไม้และจดบันทึก ทันไหมคะ ใครไม่ทันก็สต็อปไว้นะคะ เหตุการณ์ที่ 3 เจ้าอาวาสแนะนำสถานที่และวิธีการปฏิบัติตนขณะอยู่ในวัด จากนั้นนะคะคำนี้ มันมีปัญหาคือแบบว่ามันลบไม่ค่อยได้เลย ครูจะเขียนว่าจากนั้นนะคะนักเรียน เอ๊ะ ทำไมมันถึงลบยาก ตืดตืดตืดพยายามลบนะคะ กำลังพยายามลบอยู่ คอมครูมีปัญหาแน่ๆเลย นักเรียนเขียนไปเลยนะคะ จากนั้นนะ เขียนรอครูเลยนะคะ ลบไม่โทรอีกตัวนึง ช่างมันไม่โทร จออากอจากนะคะ นักเรียน นออะนอนันไม่โทร นั้นนะคะจากนั้น นักเรียน คำว่านักเรียนต้องมีนอหนูด้วยนะคะ ไม่ใช่ ใส่นอหนูเข้าไป อุ้ย คอมเป็นอะไรเนี่ย ไม่เป็นไร ช่างมันนะคะ จากนั้นนักเรียนใส่นอหนูไปด้วยนะ นำสิ่งของไปเก็บที่ศาลา ที่ใช้เป็นเรือนนอนก่อนถึงเวลาฟังบรรยายธรรมะนะคะ คำว่าเรือนนอนเขียนติดกันนะคะ พอดีว่าเมื่อกี้ครูพิมพ์แล้วมันอันนี้แบบนี้ติดกันแบบนี้นะคะ ต่อไปเหตุการณ์ที่ 4 ค่ะ ครูพึ่งมีไม้โทด้วยนะคะ พออึงอผึ่งไม้โทพึ่ง ครูพึ่งให้ความรู้และอธิบายความหมายของบทร้อยกรองให้เด็กๆฟัง และชื่นชมความคิดของหลวงพ่อที่นำสิ่งดีๆมาให้คนอ่าน ถือเป็นเครื่องเตือนใจนะคะ ข้อคิดที่เราได้จากเรื่องค่ะ การที่เราฝึกปฏิบัติธรรม จะทำให้เรามีจิตใจที่ดี มีเมตตา ไม่ใจร้อน และได้ความรู้จากธรรมะนะคะ มาใช้ในการดำเนินชีวิตนั่นเองค่ะ วันนี้ทำแค่2หน้านะคะ ก็คือหน้าที่ 126 กับหน้าที่ 127 ก็พอนะคะ ทำ2หน้านี้ให้เสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายภาพส่งงานในอัลบั้มตัวเองให้เรียบร้อยเลย เจอกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ